สวัสดีค่ะทุกคนยังอยู่กับกูไก่นะคะกับการเล่าเรื่องเมาามอยฝอยดาราจักรักลำนําใจหรือว่า l o v e f l เ t อ e g g l l x y ค่ะเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้น่าจะดูจบกันไปหลายคนแล้วใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอยากรู้แล้วก็ถามถึงหนักมากนั่นก็คือฉาก การอุ่นเตียงกันระว่างพระเอกกับนางเอกอะมันในนิยายเนี่ยนะมันมีแค่โมเมนต์เดียวเท่านั้นที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วทุกคนก็ตีความกันเอาเองเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือนักเขียนนิยายคนนี้เนี่ยนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความละมุนละไมในการแต่งนะฉากอุ่นเตียงฉากหวานเนี่ยก็จะมีความอ่อนหวานนุ่มนวลไม่ได้ ไม่ได้เขียนเยอะอ่ะไม่ได้เขียนกระจาร่างแจ้งให้ทุกคนเอาไปจินตนาการต่อได้ซึ่งมันโรแมนติกอ่ะมันไม่ดูอนาจารอ่ะพูดตรงบางเรื่องในอ่านใหญ่ลรวรู้สึกว่าแบบโอ้ยมากไปไหมเนี่ยแบบนี้คุณพระหัวจะปวดอะเข้าเรื่องค่ะจังหวะนี้เนี่ยนะคะมันก็คือหลังจากที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยคืนดีกันซึ่งตอนนั้นกําลังอยู่ระหว่างทางนางเอกกําลังจะ ไปทําเรื่องที่ของเฮาเวียนขอร้องถูกไหมแล้วก็มาโดนลวดจี้ทงดักทําร้ายพระเอกตามมาเจอทันตอนนี้ดังนั้นก็คืออยู่ท่ามกลางป่ากลางเขาอยู่กลางทางไม่ได้อยู่ในมงนเมืองอะไรเลยคืนนั้นเนี่ยนะเซ้ากงหรือว่าพี่สามเนี่ยก็จัดการส่งจดหมายไปบอกแม่แล้วเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดว่าพบเจอเหตุการณ์อะไรอุบัติเหตุอย่างไรบ้างรวมถึงเรื่องที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยมาเจอกันแล้วก็คืนดีกันแล้วแล้วทางขนานาะเขาก็ กลางกระโจมนอนที่กลางทางใช่ป่ะนางเอกเนี่ยในที่สุดก็คือได้นอนดีๆสักทีนางเอกเนี่ยนะเฝ้าระวงังระแวงภัยมาตลอดเออก็คือไม่ได้นอนดีๆมาหลายคืนแล้วไงทีนี้คืนนั้นค่ะพี่สามเศร้ากงงโดนไล่ไปนอนที่อื่นส่วนพระเอกกับนางเอกนอนในเต็นท์หรือว่าในกระโจมหลังเดียวกันอา้าวเริ่มแล้วทีนี้ภาพก็ตัด มันไม่ได้ตัดแบบว่าแพนไปที่คมไฟหรือว่าต้นไม้แบบเรื่องอื่นนะทุกคนภาพตัดมาเช้าเลยอ้าดูดูนักเขียนนิยายเขาทํากับเราแบบนี้เซากกงเนี่ยก็คือมาที่กระโจมของพระเอกนางเอกใช่ไหมก็คือยืนอยู่หน้าประตูแล้วก็เห็นว่าบรรยากาศดูแบบ เอ๊ะมันดูอะไรอะไรยังไงนะก็คือนางเอกเนี่ยสดใสเหมือนแบบนอนเต็มอิ่มส่วนพระเอกก็คือดูหนุ่มขึ้นเยอะมากเคยบอกแล้วน้อว่าตอนที่พระเอกกลับมาที่เมืองหลวงตอนแรกหลังจากผ่านไป5ปีพระเอกดูแก่ดูแบบมีผมขาวแต่อยู่ดีๆเส้ากงก็เห็นว่าเอ๊ะพระเอกดูผมขาวลดลงไปเยอะเลยแล้วบรรยากาศมันก็คือความรักมันอบอวลไปหมดถามว่าพระเอกนางเอกทาอะไรกันอยู่ที่เส้ากวงมองเห็นก็คือนางเอก กำลังโกนหนวดให้พระเอกอยู่ซึ่งฉากนี้เนี่ยนะเซ้ากงนี้คือขนหัวลุกละจ้าก,กับความโรแมนติกความสวีทที่ศาสใส่ตัวเองนิยายนะบอกว่าคือเซ้ากงเนี่ยเคยเห็นแม่โกนหนวดให้พ่อเคยเห็นอาสไปสามโกนหนวดให้กับท่านอาสามแต่ก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศของคู่ไหนมันมีแต่ความรักแพร่ออกมาแบบคู่นี้จ้าคือพระเอกนางเอกเนี่ยนะหัวปูอีกับเฉิงเซาซัาางประหนึ่งอยู่ แต่ในโลกส่วนตัวของตัวเองสองคนเท่านั้นไม่ได้เห็นว่าเซากกงนี่คือยืนอึง้งยืนรับประทานจุดอยู่ที่หน้าทางเข้ากระโจมจนเซากกงเนี่ยต้องแบบไอ เพื่อเรียกสติให้พระนางจ่านางเอกก็คือเขินหน้าแดงเลยนะส่วนพระเอกก็นานิ่งมากก็ลุกข,ขึ้นมาเพื่อให้เซากงเนี่ยนั่งคุยกับนางเอกอ่าพระเอกก็ลุกออกไปเซากงเนี่ยพอยอยู่2ต่อสองก็ถามน้องสาวฝาแฝดเป็น,นไหนๆว่าไม่ได้ก่อเรื่องใช่ไหมเมื่อคืนปกติงานพิธีการง,งานแต่งงานมันต้องมาก่อนนะซิสนางเอกก็ตาใสาบอกเซากงว่าดูถูกเราสองคนมากไปแล้วเราทั้งคู่เนี่ยเป็นคนมีเกียรติแล้วก็บอกว่าถ้า เากงมีความกลา้าเชิญไปถามพระเอกเองได้เลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเซ้ากงที่รู้จักนางเอกดีนะส่วนไปเลยว่านิสัยนางเอกปกติเจอคําถามแบบนี้ต้องตอบแบบอื่นไม่ใช่ตอบแบบนี้อ้าอยู่ดีๆนางเอกมาพูดจะเปลี่ยนเรื่องให้ไปถามพระเอกเองเ,องเนี่ยมันมีพิรุธแล้วหนึ่งนางเอกก็ถอนใจค่ะแล้วก็บอกกับพี่ชายว่านางเอกเหนื่อยมากเลยนะหลังจากที่ไปสู้กับลัวจี้ธงมาหนูหนีนั่น,นแล้วพอนางเอกเนี่ยเขากางกระโจมกันเสร็จเมื่อ วานางเอกก็หลับไปเลยแล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนค่ำแล้วนางเอกเนี่ยจะไปทำอะไรได้อีกอย่างพระเอกก็ ไม่ได้ทําอะไรจริงๆแล้วก็ชี้ให้เซากงเนี่ยดูจุดที่พระเอกนอนคือนางเอกเนี่ยพูดแบบกูไก่เนี่ยแหละไอ้เน้นตรงคําว่าไม่ได้ทําอะไรจริงๆคือเสียงแบบว่าผิดปกติเสียงสองก็คืออ่ะเซากงก็หันไปดูตรงที่นางเอกชี้ใช่ไหมในกระจกเนี่ยมันมีเตียงแยกกันงี้ตอนแรกเซากงก็คือเกือบจะเชื่อน้องสาวแล้วแหละแต่อีเสียงสองที่น้องสาวใช้เนี่ยมันฟังดูผิดปกติฟังดูเหมือนสํานึกผิดอยู่ไง แล้วเซากงก็มาของคืนค้าอีตอนที่เห็นว่าพระเอกที่ลุกออกไปเนี่ยกลับเข้ามาในกระโจมแล้วคราวนี้แล้วมาพร้อมใครคะมาพร้อมกับพวกทหารรับใช้ที่ขนเอาอาหารเช้ามาให้กับทุกคนเ้ากงแสนฉลาดคิดได้ทันทีว่าปกติพระเอกเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่จะต้องมีทหารคนสนิทอยู่ใกล้ตัวตลอดเพื่อคอยรับใช้ถูกไหมแต่ว่าเมื่อกี้พระเอกเนี่ย ต้องออกไปข้างนอกกระโจมไปตั้งนานไปตั้งไกลเพื่อไปเรียกทหารรับใช้มาแสดงว่าเมื่อคืนนี้ลูกน้องพระเอกทุกคนโดนสั่งให้อยู่ห่างๆกระโจมสินะเส้ากงก็คิดได้ว่าแค่นี้เนี่ยคงไม่ต้องถามอะไรอีกแล้วมัง้งนี่แหละทุกคนคิดว่ายังไงกันเออเขาเป็นแบบ ประโยคปลายเปิดคำถับปลายเปิดให้ทุกคนไปตอบกันเองว่าสรุปแล้วเมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นในกระโจมหลังนี้ส่วนกูไก่ก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันนะก็คำตอบนี้ก็คือขอไว้รู้คนเดียวรู้แก่ใจอะถ้าใครคิดว่าใช่ก็กดเลิฟถ้าใครคิดว่ายังก็กดไลค์อะอันนี้คือ YouTube ไม่ใช่ Facebook เนาะอะก็คำคำไปนี่แหละคะ่ะฉากหวานของพระเอกกับนางเอกคือมันแบบอ่ะแล้วก็ กูแก่ก็พูดตามตรงนะว่าตอนแรกก็ยังไงนะอ่านวนอ่านวนแล้วก็ยังไงนะเราก็อ่านวนแล้วก,นวนวก็นั่นแหละก็ตีความกันเอาเองได้เลยทุกคนตามสบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนักเขนนียายเขาเก่งหรือเขาก็อุตส่าห์หยอดไว้ให้เราอย่างเงี้ยให้เราไปตีความกันเอาเองอ่ะสำหรับ คนที่สงสัยมานานว่าเนี่ยพิมถามว่ากุ๊กไก่ยังไงแอดเขาได้อุดเตียงการหรือยังหรือยังไงหวังว่าคลิปนี้คงมีคําตอบให้นะคะแล้วก็คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวน่ารักเกรดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าใครอยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้ตรงไหนที่กุ๊กไก่เล่าได้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะทุกคนยังไม่ต้องรีบไปไหนจ้าเรื่องนี้ไม่รู้จะไปต่อเรื่องไหน move on เป็นวงกลมอยู่กับกุ๊กไก่ก่อนคะ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ 啊 <noise>